อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมัง
หนึ่งคือบ่คบพาล เพราะจะพาประพฤติผิด หนึ่งคบกับบัณฑิต เพราะจะพาประสบผล หนึ่งกราบและบูชา อภิบูชนีชน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
ปฏิรูปเทสวาโสจา ปุเพจากตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจา เอตมังคลมุตตมัง
ความอยู่ประเทศซึ่ง หมอและควรจะสุขี อีกบุญญาการที่ น่าดีตมาดล อีกมันประพฤติควรณสภาวะแห่งตน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
พาหุ สัจจันจะสิปัญจา วินโยจะสุขสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตมังคลมุตตมัง
ความได้สดับมาก และกำหนดสุวาที อีกสิ้นประสาทมี จะประกอบมนุษย์การ อีกหนึ่งวินัยอัน นารเรียนและเชี่ยวชาญ อีกคำเพราะบรรสาร ฤดีแห่งประชาชน ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์มนุษย์ผล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
มาตาปิตุอุปทานัง ปุตตทารัสสังคโห อานากุลาจะกัมมันตา เอตมังคลมุตตมัง
บำรุงบิดามา ตระด้วยหทัยปี หากลูกและเมียมี ก็ถนอมประหนึ่งตน การงานกระทำไป บ่มียุ่งและสับสน ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี